ลงไปลงไปเล่นไป
มาแล้ว แล้วมันจะขึ้นได้เหรอ
แล้วก็ปล่อยให้มันไหลอะ
ไปเลยถุงมา
เจ็บเล็บเลย
เร็ว
มึงไม่ขึ้นนะแล้วให้มันขึ้นน่ะ
โถเนี่ย
ถุง
โถ ติ๋วมันถุงมาดิสิ
ถุงมา
โอ้ย
เดี๋ยวกูขึ้นคน
งานแล้วเหรอลูก
มาเร็ว
ป๊อปปี้กูขึ้นด้วยนะไอ้เก่งถอยดิ
เอา
โอ้ยถุงเหยียบ
ตีถอยดึงเลย
เอ้ยอย่าพึ่งไม่เอาไอ้ถุงมาแล้ว ว้า
มาแล้วไอ้ถุงมาแล้ว
มาเขาลองเล่นคนเดียวบ้างถอย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเธอ
เอ้ยให้ถุงเอาไอ้ถุงไปด้วยดิวิเอ้ยดิวิเอาไอ้ถุงดิ
อ้าวไม่กัด
ถุงมานี่นะถุงมา เออดิวิให้ถุงขึ้นดิ
อี
แล้วเดวิดขึ้นมาดิถุงขึ้นตาม ไอ้เก่งอย่าขึ้นไปตรงนั้นดิ เฮ้ยใคร เดวิดรับมันดิ รับสิ เออให้มันรับด้วยตีถอยตี
เลย
ตีถอยดิ เกาะตี
จะกัดทำไมลูกแก
แม่ให้หนูขึ้นมาด้วยนะ
เก่งมากเอ้ยโอ้ย โดนโดน
แล้วไอ้เด็กอยากเล่นด้วย
จับกูไม่ได้หรอก
ถอยดิ ไอ้เก่ง
ตาเราแล้วไอ้แดง
อะไรเขาจะเล่นคนเดียวไอ้เก่งอย่าจับเสื้อดิ
นี่ไง
หนูก็เล่นคนเดียวบ้างนะ
เออว่าแล้ว
จี
ตามไปตามหนู
เออนั่นเอามัน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่กันนี้
เออสองอันเลย
พี่เล่นก่อนเลย
นั่งแล้วนะ
มันแน่เรา
เออ
มันดิ
ถอยเขาจะใช้แล้ว
เออเราเล่นอะไรกัน
จีถอย บาคูเลง ซุปเปอร์ฮีโร่ถอยตีเอ๊ะ
เอออันนั้นแรงด้วย
ลากแต่ตูด
เฮ้ยขอฟังดิ
หนูร้องพี่ตี
หลบดิ
ลากกูเลยไปแต่ตูด คอยดูให้เต๋มึงจะไปแต่ตูด
เดี๋ยวข้าเล่นตามพี่จี
ขอเล่นตายเลย เก่ง
อุ้ย
ถ้ามีน้ำนี่ลื่นหัวทิ่มเลย
เฮ้ยถอยถอยถอย
เออเอาน้ำมาใส่ดิจี
เฮ้ยพี่จีขอเล่นบ้าง พี่ขอเล่นบ้าง พี่ขอเล่นบ้าง
เฮ้ยน่ะหาน้ำมา เออเจ็บ
ไป
ไป
ไม่ไป
เขาแล้ว
เก่งตาเก่งแล้วตาเขาเอ๊ะจะดึงเก่ง
โอ้ยจะตก
เลื่อนแต่ก้นแต่ก้นก็ไม่ไป
เฮ้ยน่าเอาน้ำมาวะ
เออเดี๋ยว
แล้วก็ปื๊ดไปเลย
ปื๊
ถอย
เร็ว
ถอยจีเดี๋ยวล่วง
เขาต้องลองดิ
หนูรอพี่จี เขารอพี่จี
ให้เจ้าน้ำมาราดไหม
ไปดิ
no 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 น้ำไม่ได้ ถ้าเป็นงั้นเป็นขี้โคลนเลย ใช้น้ำไม่ได้
สีเอาสองน้ำมาให้มั้งดิ สี
หยิบแล้วได้ก่อน
เอามาเลยเขาต้อง มาไปคู่มา
อุ้ย
มานั่งหลังนี่
ถ้าเกิดมีสเก็ตบอร์ดดีนะตี
ไอ้เก่งมึงอย่าลงมาอีกดิ
บอกคนเดียวเลย มาหนู เจ
ไม่ให้
น่ะ
แน่แน่แง่แล้วแง่แล้ว
ไม่ให้ มันน่าเล่นติดต่อกันเนาะ
เฮ้ยตีดีเลย
ตรงเนี้ยสูง